รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดย
ประชาชื่น MRI ตรวจก่อนรู้ทันป้องกันก่อนสาย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่ Hotline สายสุขภาพ วันนี้ดิฉันคิดว่ารายการเราน่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่าน ที่อยากจะรู้ประโยชน์ความแตกต่างของการตรวจด้วยเครื่อง MRI ว่ามีความแตกต่างอย่างไรกับการทำเอ็กซเรย์หรือว่าการทำ ซี ที สแกน แต่ที่แน่ๆรู้ว่าสามารถที่จะป้องกันโรคร้ายหลายโรคได้ หากว่าคุณผู้ชมสามารถตรวจก่อนรู้ทันและรักษาได้โรคก็จะไม่รุกรามค่ะ วันนี้คุยกันนะคะ เรื่องเครื่อง MRI พักครู่เดียวค่ะ
สามอาหารขั้นเทพบำรุงไตมาบอกทุกคนกัน แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับฟังกันเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ด้วยนะครับ อาหารชนิดแรกที่ช่วยบำรุงไตก็คือพริกหยวกนะครับพริกหยวกเนี่ยที่เป็นพริกฝรั่งหลายๆสีนั่นแหละครับ ตัวพริกหยวกเนี่ยช่วยเรื่องของไตได้ดีเพราะว่ามีวิตามินเคซึ่งวิตามินเคเนี่ยช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดไตซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมสาเหตุหนึ่งครับ อาหารชนิดที่สองคือปลาทะเลธรรมชาติที่ไม่ได้เลี้ยงในฟาร์มอันนี้สำคัญมากๆเลยคือถ้าเรากินปลาที่เลี้ยงในฟาร์มไอ้ตัวนี้จะไม่ช่วยนะครับคราวนี้ตัวอย่างปลาทะเลธรรมชาติที่ไม่เลี้ยงในฟาร์มก็อย่างเช่นปลาทูน่าปลาเก๋าปลาจาระเม็ดพวกปลากลุ่มนี้จะมีไขมันโอเมก้าสามเยอะซึ่งไขมันโอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ดีช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันอุดตันเส้นเลือดไตได้นั่นเองครับ อาหารชนิดที่สามก็คือลูกแปะกล้วยลูกแปะกล้วยที่สีเหลืองๆแบบเดียวกับที่กินในแปะกล้วยนมสดนั่นแหละครับใช่เลยอันนี้ คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าแปะกล้วยเนี่ยหมอสมุนไพรเนี่ยจะใส่ลูกแปะกล้วยลงในสูตรยาช่วยบำรุงให้ไตแข็งแรงรวมถึงใช้ในคนที่ปัสสาวะบ่อยๆแต่รู้อย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอครับต้องอย่าลืมกินบ่อยๆด้วย
Hotline สายสุขภาพ
ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า เก้า ปี
ถั่งเช่าคอดี้ไทยให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล สุดคุ้มซื้อ สาม กระปุกใหญ่แถมฟรี หนึ่ง กระปุกใหญ่ราคาเซ็ตละ ห้าพันสี่ร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์หกหกเก้า ไลน์ at คอร์ดิไทย
เนี่ยเพื่อนผมเล่นกอล์ฟกันมาตั้งแต่หนุ่มๆถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยอมใครเลยอะ
ทั้งคู่ตั้งใจจะใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขที่สุด เราให้คำสัญญากันว่าจะดูแลกันและกันจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่าวัยเก๋าหรือวัยไหนก็เห็นความสำคัญของการทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายครบห้าหมู่ และการพักผ่อนที่เพียงพอ เซนโทรประกอบไปด้วยสารสกัดจากงาดำ ผงใบบัวบก โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง และคอลลาเจนเปปไทด์ชนิดที่สอง
เราโอเค จะไปไหน ทำอะไร เราก็มีความสุขครับ
Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตราคอดี้ไทย
และวันนี้นะคะ วิทยากรที่จะมาให้ข้อมูลความรู้กับเราเรื่องของ MRI ท่านเป็นกรรมการของบริษัท MRI ประชาชื่น อาจารย์สุภาพเงินถมค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ไม่เคยเจออาจารย์นานมากหลายปีเลยนะคะ
ครับผม
ตอนนั้นไปเยี่ยมอาจารย์ที่ประชาชื่น
ครับผม
ไปดูเครื่อง MRI แล้วก็มีความรู้มากขึ้นเลยนะคะว่า MRI เขามีประโยชน์อย่างไร วันนี้อยากให้อาจารย์สุภาพได้มาให้ข้อมูลความรู้กับแฟนรายการ Hotline ค่ะ
ครับผม
ทุกครั้งเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยทำไมหมอต้องบอกว่าอ้าวคนนี้ไปตรวจด้วยเครื่อง MRI ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า คืออะไรและมีข้อดีอย่างไร รู้แต่ว่าต้องเข้าไปในอุโมงค์แคบ
ปัจจุบันคนไข้นะครับเขามีความรู้มากจริงๆนะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็รู้จัก
ค่ะ
MRI กว้างขวาง
มากกว่าแต่ก่อน
ต้องต้องยอมรับว่ากว้างขวางเหมือนสมัยก่อนเมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย เวลาหมอบอกว่าให้ไปตรวจ ซี ทีสแกนคนไข้จะทำหน้างงๆงงมากว่าเอ๊ะไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ อะไรสแกนสแกน
เครื่องมันเป็นอะไรสแกนก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย MRI เนี่ย ถูกใช้ในการเป็นเครื่องมือในการวินิจฉัยภาพอย่างกว้างเพื่อเป็นภาพวินิจฉัยอันหนึ่งนะครับ
อืม
นะครับซึ่งก็ ด้วยความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือว่า ไม่มีรังสีนี่คือเด่นความเด่นของเขาเลย
ค่ะ ไม่มีรังสี
ใช่ครับตรวจได้บ่อยเท่าที่จำเป็น
ถ้าเทียบกับวิธีอื่น เช่น เอ็กซเรย์
ต้องมีรังสีครับถ้าตรวจบ่อยๆก็จะเป็นได้รับอันตรายเพิ่มขึ้นได้นะครับทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องถามว่า MRI คือเครื่องอะไรนะครับก็
ให้ดูหน้าตาก่อน
หน้าตามันก็จะเหมือนอุโมงค์นะเครื่องเครื่องมือทางเอ็กซเรย์เนี่ยจะหน้าตาคล้ายๆกัน
อุโมงค์ที่เราต้อง ค่ะ ค่ะ
จะเหมือนอุโมงค์นะฮะเครื่องมือการฉายแสงก็อุโมงค์เครื่องมือเอ็กซเรย์ก็อุโมงค์นะครับ
ค่ะ
หรือว่า ซี ที สแกนก็อุโมงค์ MRI ก็อุโมงค์นะฮะ
หน้าตาภายนอกแยกกันไม่ออกเลยใช่ไหมคะ?
ไม่ ก็คนไข้ก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่อยู่จำนวนหนึ่ง
เพราะเขาคล้ายกัน
ก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมมาตรวจที่นี่เร็วไปตรวจที่นู่นทำไมช้า
อ๋อ
ด้วยความที่เข้าใจว่าอุโมงค์มันเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่เหมือนนะครับ
ไม่เหมือนนะคะ
ครับ คุณหมอก็มักจะบอกคนไข้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือว่าเป็นอุโมงค์แม่เหล็กไปเอ็กซเรย์แม่เหล็กนะครับทำไมมันถึงราคาสูงกว่าก็เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กอะไรคุณหมอก็จะพยายามอธิบายนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับทีนี้มาดูว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ย <coughs> มันถูกใช้เพื่อการวินิจฉัยเนี่ย มันมีศักยภาพมันเป็นเครื่องยังไงครับ มันก็เป็นเป็นเครื่องสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับข้างในมันก็จะเป็นอุโมงค์ยาวๆประมาณสักร้อยห้าสิบเซนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ความกว้างอุโมงค์ก็ประมาณสักหกสิบเซนก็มีเจ็ดสิบเซนติเมตรก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอุโมงค์แบบเปิดก็มี
ก็เท่าขนาดตัวเราอะใช่ไหมคะ?
นะครับ ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นในอุโมงค์มันก็จะมีสนามแม่เหล็กที่เปิดตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับในขณะที่ตรวจเนี่ยมันก็จะมีเสียงดัง นะครับมันเป็นการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีอะไรเคลื่อนที่แล้วก็
อืม คลื่นแม่เหล็กไม่อันตรายใช่ไหมคะ?
การ ไม่อันตรายครับไม่อันตรายครับก็เหมือนเราอยู่บนโลกก็จะได้รับสนามแม่เหล็กโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้ ไอ้การสร้างภาพมันเป็นยังไงจริงๆง่ายนิดเดียวนะครับก็คือว่าเขาก็อาศัยน้ำในร่างกายเรานี่แหละ
ค่ะ
เป็นตัวที่จะได้ภาพนะครับโดยการกระตุ้นด้วยตัวคลื่นวิทยุที่เขาสร้างขึ้นนะครับด้วยความถี่จำนวนหนึ่งนะครับไปกระตุ้นกระตุ้นเสร็จก็ทำให้โมเลกุลของน้ำมันสั่นสะเทือน
ค่ะ น้ำในร่างกายเราเนี่ย
แล้วก็อ่าใช่ตัวตัวสั่นสะเทือนแล้วก็มันก็เบี่ยงเบนออกไปจากจุดศูนย์กลางแล้วก็รับสัญญาณออกมาเมื่อเราหยุดกระตุ้น อ่าเพราะฉะนั้นสัญญาณภาพที่ได้เนี่ย
อืม
มันก็จะได้จากเนื้อเยื่อเลย
ค่ะ
เนื้อเยื่อโดยตรงนะครับนั้นเนื้อเยื่อที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหรือว่าเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆก็จะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้องอก อ่าขนาดเล็กก้อนเนื้องอกขนาดใหญ่หรือเลือดที่ออกหรือว่ามี ลักษณะของก้อนรูปแบบต่างๆอย่างนี้นะครับ
โอ้สามารถที่จะตรวจแล้วก็เห็นภาพของเนื้อเยื่อ ซึ่งมัน มันแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยใช่ไหมคะอาจารย์?
ใช่ครับคืออาจารย์ก็จะเปรียบเหมือนอย่างนี้ครับเหมือนเราผ่าแตงโมเข้าไปครับ MRI ก็เหมือนผ่าแตงโมแต่แตงโมไม่ถูกผ่า
ค่ะ
อย่างนั้นเลยมันกล้ามเนื้อเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับกระดูกสันหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะกระดูกไขกระดูกนะครับเส้นประสาทที่วิ่งออกวิ่งเข้าอย่างเงี้ยเห็นหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อาจารย์คะ MRI จุดเด่นของเขาเนี่ยตรวจตำแหน่งไหนอวัยวะตรงไหนได้บ้าง
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตรวจได้ผลดีได้ดีได้ภาพชัดแทบจะทุกอวัยวะก็จะมีอวัยวะอยู่สัก สองสาม แห่งนะครับที่ตรวจได้อาจจะให้รายละเอียดไม่ดีนักไม่ดีนักนะครับเช่นการตรวจ ลำไส้ การตรวจ กระเพาะอาหาร
อืม
การตรวจลำไส้ใหญ่นะครับในในส่วนต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะได้ไม่ดีนักเนื่องจากว่า อวัยวะเหล่านี้มีการเคลื่อนตัวตลอดเวลานะครับมันภาพก็จะมีการขยับ นะครับตลอดเวลานะครับเพราะนั้นความชัดก็จะลดลงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจตัวเนื้อปอดตัวปอดเองนะครับเพราะว่าตัวปอดเองนี่มีมีแต่อากาศ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นน้ำตรงนั้นเนี่ยมีน้อยนะครับเพราะนั้นการให้สัญญาณ
ค่ะ
MRI เนี่ยก็จะได้ไม่ชัดนักนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการดูผิวกระดูกแข็งๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่แข็งๆเนี่ยก็จะมีน้ำน้อยเพราะนั้นก็จะให้สัญญาณที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็บริเวณที่มีโพรงอากาศอย่างเช่นไซนัสพวกเราเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ไม่ชัดนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้ามีรอยโรคมีก้อนเนื้องอกก็มองเห็นแต่ว่าตัวตัวไซนัสเองเนี่ยหรือว่าทางเดินของ ของไซนัสเองเนี่ยนะก็อาจจะเห็นได้ไม่ชัดที่เทียบกับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นดีหมดเลยโดยเฉพาะในโรคระบบทางด้าน
อืม
สมองไขสันหลังระบบกล้ามเนื้อ ช่องท้องที่เป็นอวัยวะหลักๆเช่นตับเช่นต่อมลูกหมากเช่น
กระดูก ค่ะ
ตัว ท่อน้ำดีถุงน้ำดีอะไรพวกนี้เป็นต้นตับอ่อนเนี่ยดีหมดเลยครับแม้กระทั่งหัวใจก็ดีดีมากๆเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกว่าทุกอวัยวะในร่างกาย
ใช่ใช่ใช่
ยกเว้นอย่างกระดูกอันนี้ไม่
ตัวตัวผิวกระดูกแข็งๆนะครับก็อาจจะเห็นเห็นไม่ชัดนักถ้าเทียบกับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เวลามีปัญหาเรื่องกระดูกเขาถึงจะบอกว่าไปเอ็กซเรย์
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ MRI
ใช่ครับแต่ถ้าสงสัยเนื้องอกกระดูกหรือกระดูกถูกทำลายด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยภาวะกระดูกติดเชื้อเนี่ยต้องมาทำ
ค่ะ
MRI
ค่ะ วันนี้เวลาเรามีจำกัดดังนั้นขอโฟกัสไปที่การตรวจหามะเร็ง
ครับผม
มะเร็งเวลาไปพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ครับ
แต่เมื่อไหร่คะอาจารย์ที่คุณหมอจะบอกว่าไปทำการตรวจด้วย MRI แล้วกัน เพื่อที่จะเอามาวินิจฉัยโรคว่าเป็นอะไร
ครับ คือการตรวจมะเร็งเนี่ยการตรวจหามะเร็งเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ที่ศูนย์ประชาชื่นจะมี มีการตรวจอันหนึ่งเรียกว่าตรวจการคัดกรองหาหาก้อนเนื้องอกที่ชี้จะชี้บ่งว่าเป็นมะเร็งมะเร็งใน ในโอกาสถัดไปนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าการตรวจสแกนตั้งแต่ศีรษะ
ค่ะ ค่ะ
จรดเท้าเลยเขาเรียก whole body imaging นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการตรวจคัดกรองเพื่อหาเนื้องอกหรือมะเร็งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อ๋อจุดประสงค์ของ
มะเร็ง
MRI คือการตรวจคัดกรอง อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ป่วยแล้วไปตรวจใช่ไหมคะ ยังไม่มีอาการแล้วไปตรวจ
ใช่ครับใช่ครับใช่
หัวใจหลักเขาก็คือว่าการตรวจคัดกรองเหมือน check up สุขภาพ
ใช่ครับ ก็ MRI จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่คนไข้ถ้าไม่อยากไปตรวจ อย่างอื่นอยากจะเห็นภาพของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เห็นภาพเหมือนเรายืนเลยนะฮะ
ค่ะ
เห็นภาพตั้งแต่ด้านหน้าไปด้านหลังด้านข้างไป อีกข้างนึงนะครับเห็นกระดูกสันหลังนะครับอะไรพวกนี้นะครับเห็นตับ
ค่ะ
เห็นอวัยวะในภายในช่องท้องเนี่ยมันก็จะเป็นการที่จะ เป็นการสกรีนดู
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงมีเนื้องอกขนาดเล็กเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนี่นะครับก็จะสามารถ
ค่ะ
เป็นการคัดกรองได้เช่นเดียวกัน
ทีนี้ที่การเตรียมตัวเข้าไปตรวจเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อดอาหารไหมหรือว่าต้องงดอะไรบ้างคะ
อืม จริงๆแล้วการเตรียมตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องไม่ต้องอดอาหารนะครับ
ค่ะ
ทานยาทานอะไรได้ตามปกติเพียงแต่ว่ามีส่วนที่จะต้อง ต้องงดอาหารบ้างนะครับก็คือส่วนของการตรวจช่องท้องส่วนบนช่องท้องส่วนล่างนะครับเพราะว่าการตรวจบริเวณนี้จะต้องอาจจะต้องมีการใช้ยาประกอบการตรวจร่วมด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีอาหารเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการสำลักไปอุดตันทางเดินท่อหายใจได้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะคะ อาจารย์หลังจากที่เราไปตรวจแล้ว แล้วผลออกมาภาพออกมาแล้ว ซึ่งเราเห็นภาพเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีความผิดปกติอย่างไรบ้าง ต้องฟังรังสีแพทย์อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้แหละสำคัญ หากว่าปกติก็ดีไป แต่หากว่ามีอะไรที่ผิดปกติที่เราก็ไม่รู้ตัวอาการก็ยังไม่เกิดขึ้นด้วย รังสีแพทย์จะบอกเราเองว่าเริ่มเป็นโรคนี้ระยะที่เท่าไหร่ และต้องทำการรักษาอย่างไร พักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดีไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า เก้า ปี
ถั่งเช่าคอดี้ไทยให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล สุดคุ้มซื้อ สาม กระปุกใหญ่แถมฟรี หนึ่ง กระปุกใหญ่ราคาเซ็ตละ ห้าพันสี่ร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ไลน์ แอท คอร์ดิไทย
ที่เห็นทำงานเยอะไม่ได้ขยันหรอกนะคะ แต่ภาระเยอะค่ะ
ผู้หญิงยุค สองพันสิบเก้า ก็ต้องแบบเนี้ย ชีวิตมนุษย์เงินเดือนก็แบบเนี้ย เอาโบนัสไปเลย สิบ เดือน พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้หลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และเสริมด้วย พาโบร มีส่วนประกอบผงดอกคาโมไมล์และสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เช่นถั่งเช่า
พาโบล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยเซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัท คอดี้ไบโอเทค จำกัด
มาคุยกันต่อนะคะ เรื่องการตรวจด้วยเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้า MRI ซึ่งคนส่วนใหญ่นะปัจจุบันนี้ก็รู้จักเครื่องนี้เป็นอย่างดี แต่ว่าเขามีข้อดีที่แตกต่างไปจากเอ็กซเรย์หรือว่า ซี ที สแกนที่อาจารย์สุภาพอธิบายไปแล้วด้วย ทีนี้หลังจากที่เราตรวจแล้วการแปลผล แพทย์ต้องเป็นคนแปลผลให้กับคนไข้ นะคะทีนี้ในการแปลผลนะดูภาพยังไงแล้วภาพเนี่ยมีความชัดเจนและมีความแม่นยำขนาดไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วการภาพภาพ MRI เนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนภาพเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิค
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่สามร้อยภาพจนถึง หลายพันภาพ
โอ้โหตรวจหนึ่งคนหนึ่งตำแหน่งนี่นะคะ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับหนึ่งหนึ่งตำแหน่งเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ภาพหนึ่งภาพในการวินิจฉัยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความสามารถในการชี้บ่งว่า สิ่งที่ปรากฏเนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ
มันจะเป็นเป็นภาพที่มีความสอดคล้องกันทั้งหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่คุณหมอเนี่ยนั่งดูภาพเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณสักหลายนาทีนะครับ หลายสิบนาทีนะครับเพราะว่าภาพภาพมันเยอะแล้วก็การที่รันการที่ทำภาพหลายแบบแบบนี้ก็ทำให้ผู้ป่วยได้รับรายละเอียด
อืม ค่ะ
ได้รับประโยชน์ได้รับการวินิจฉัยที่ที่ที่ครบถ้วน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยที่ ที่น่าจะถูกต้องและเพราะว่าภาพเนี่ยที่ได้เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ย มีภาพหลายแบบมากของ MRI เวลาเราทำเคสหนึ่งเคสเนี่ยนะครับ
ค่ะให้อาจารย์ยกเคสกรณีที่คุณผู้หญิงมาตรวจช่องท้อง ไม่มีอาการอะไรเลย จู่ๆหลังจากที่ แพทย์รังสีได้แปลผลแล้ว บอกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นมะเร็งระยะต้นๆได้ด้วยเหรอคะ
จริงๆก็มีนะครับมีหลายกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดท้องปวดท้องน้อยผู้หญิงนะครับก็จะมาด้วยท้องโตขึ้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับก็มาตรวจก็จะพบว่ามีมีก้อนเนื้องอกขนาดใหญ่นะครับอยู่อยู่ที่ช่องท้องช่องท้องส่วนล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พบว่า หลายครั้งที่คุณหมอก็จะพบว่าเป็นมะเร็งของรังไข่นะครับ
อืม
ที่ที่ขยายใหญ่แล้วก็ ดันขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยก็มีมีมีพบได้ได้บ่อยเหมือนกัน
ค่ะ รู้ถึงขนาด ของมะเร็งของเนื้องอกเลยใช่ไหมคะ ว่ากี่เซนใหญ่แค่ไหน
ใช่ครับก็สามารถบอกได้เลยก็เหมือนเราหั่นแตงโมครับเราก็จะบอกได้ว่าถ้าหั่นด้านขวางมันขนาดเท่าไหร่หั่นด้านยาวขนาดเท่าไหร่นะครับเพราะเราเราเราตัดภาพเราก็จะตัดทุกแนวเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นทุกซอกทุกมุมทุกแนว
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่แค่แนวเดียวนะครับแนวตัดขวางนี่นะฮะเราจะตัดแนวหน้าหลังแนวซ้ายไปขวาแนวบนลงล่างไงครับก็จะเอามาเปรียบเทียบกันเพื่อจะบอกว่า
้ ค่ะ ค่ะ
เอ่อสิ่งที่เห็นเนี่ย มันสอดคล้องกันหรือไม่ควรจะวินิจฉัยว่ายังไงนะครับ
ค่ะ หลังจากที่แพทย์รังสีแปลผลแบบนี้แล้วต้องส่งต่อยังไงสำหรับคนไข้คนนี้คะ
ทีนี้ก็จะมีสอง สองแบบก็คือว่าถ้าผู้ป่วยมาเองไปตรวจเองเนี่ยอาจารย์รังสีแพทย์ก็จะเป็นคนแจ้งผล ให้ทราบนะครับว่าที่มาตรวจกับอาการที่เป็นเนี่ยสอดคล้องกันหรือไม่
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้ว พบอะไรแล้วก็จะรักษายังไงอาจารย์ก็จะเป็นผู้อธิบายนะครับนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ป่วยที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีใบสั่งของคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ากลุ่มนี้ก็แพทย์เจ้าของไข้จะเป็นผู้บอกเอง
ค่ะ
เพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าแพทย์เจ้าของไข้อาจจะมีข้อมูลอื่นประกอบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาข้อมูลของภาพ MRI ไปประกอบแล้วก็จะ ชี้แจงอธิบายให้คนไข้ฟัง
เห็นความสำคัญของการตรวจ check up สุขภาพ หรือว่าการตรวจเช็คประจำปีเลยนะคะอาจารย์สุภาพ
ครับผม
เพราะหากว่าเราตรวจแล้วพบความผิดปกติ หรืออาจจะเห็นถึงร่องรอยโรคด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีต่อการวินิจฉัยและการวางแผนในการรักษาด้วย แต่อีกหนึ่งกรณีที่อาจารย์บอกว่าจะมีประโยชน์มากหากว่าเราป้องกันโรคร้ายเช่นโรคสโตรกก่อนได้
ถูกครับ
ยังไงคะ
คือโรคนี้เนี่ย ภาวะการเป็น อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะมันจะมีสัญญาณนำนะครับ
ค่ะ
มีสัญญาณนำถ้า เราสังเกตตัวเองนะครับว่ามีสัญญาณเหล่านี้เช่น หน้ามืดเป็นลม บ่อยๆนะครับ
บ่อยๆเป็นแล้วหายเหรอคะ
หรือ เป็นแล้วหายหรือ อยู่ๆแล้วแขนหรือขาอ่อนแรงแล้วสักพักก็หาย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะครับ หรืออยู่ๆแล้วอาจจะมีลักษณะมุมปากตกสักพักก็หายอย่างนี้นะครับ
อุ้ย ค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นอาการนำ
อาการนำ
ถ้าเราไม่สังเกตนะครับไม่สังเกตตัวเองเนี่ยนะครับ เราก็ จะไม่ไม่ได้ป้องกันหรือไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรวจ
ปล่อยทิ้งไว้
ปล่อยทิ้งไว้ทีนี้ปัญหาของคนที่เป็นแล้วก็คือว่า ระยะเวลาที่ภาวะสมองขาดเลือดมันมีเวลาที่จะกู้สมองคืนเนี่ยอยู่ในระยะเวลาไม่เกิน หกถึงแปด ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกินจากนั้นเนี่ยโอกาสจะกู้คืนได้กลับมาได้ได้ได้เหมือนเดิมเนี่ยหรือใกล้เคียงเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันเนี่ย
ดีที่สุด
ดีที่สุดเลยเพราะว่าเวลาป้องกันยังไงก็คือ เราควรจะมีการตรวจ สมองหลอดเลือดสมอง
บางคนน่ะทั้งชีวิต
อ่า
สี่ห้าสิบ ปีไม่เคยตรวจเลยค่ะอาจารย์
ใช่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  คือคือหลอดเลือดเนี่ยมันพยากรณ์ได้ระดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณหมอก็จะถาม อาการว่ามีอาการกลุ่มนี้ไหมอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ อา
ทีนี้หลอดเลือดเนี่ยมันก็จะมีว่าหลอดเลือดเริ่มมีการแข็งตัวมีลักษณะขรุขระ
ค่ะ ค่ะ
มีความหนามีการคือคือช่องทางเดินของหลอดเลือดเนี่ยมีความหนาขึ้นอย่างนี้นะครับ
อันนี้แหละเครื่อง MRI บอกได้เลยใช่ไหมคะ
บอกได้ครับไม่ต้องฉีดยาด้วย
อ๋อ
ไม่ต้องฉีดยาด้วยนะครับสามารถที่จะพยากรณ์หรือว่า ชี้บ่งถึงว่าเนี่ยในภายภาคหน้าโอกาสจะเกิดสโตรกเนี่ยมีโอกาสสูงอย่างนี้นะครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าช่วยชีวิตหลายคนให้รอดจากสโตรกแล้ว
คือโดยประสบการณ์ส่วนตัวมีอยู่เคสหนึ่งอันนี้เป็นเคสจริงนะครับ
ค่ะ
ที่มีอาการสโตรกเนี่ยตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำลุกไม่ขึ้นเขาก็บอกว่าผีเข้า
ค่ะ อืม
จริงๆไม่ไม่ไม่มีผีเข้าฮะกลางวันสิบเอ็ดโมง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่า เขาก็โทรมาหาผมนะครับที่ที่ศูนย์ประชาชื่นผมก็เลยบอกว่าให้ให้หามมาขึ้นรถ แล้ว
ค่ะ
มีคอนแทคที่โรงพยาบาลไหนก็เข้าโรงพยาบาลนั้นก่อนแล้วก็แจ้งคุณหมอให้ส่งตรวจ ตรวจสมองเลย
ค่ะ
ก็เขาได้ตรวจประมาณสักบ่ายสอง
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้รับการรักษาทันท่วงทีนะครับ
ให้ยาทัน
ให้ยาทันอีกสองวันก็กลับบ้านเลย
โอ้โฮ นี่ถ้าเกิดว่าไม่ทัน
จากที่จากที่จากที่แขนขาอ่อนแรงไปแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเคสจริงที่ตัวเองได้ได้ประสบทีนี้ ก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่าการการเราต้องเป็นคนสังเกตอาการตัวเองนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีความเสี่ยงเช่นมีเบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้นะครับเราก็ควรจะตรวจสุขภาพตัวเองดูนะครับนี่ครับ
ค่ะ คำถามสุดท้ายอาจารย์คะ ซึ่งเราเข้าใจละ แล้วก็เห็นถึงประโยชน์ของ MRI ละ แต่นี้คำถามก็คือว่า แล้วทำไมเราต้อง มาตรวจที่ประชาชื่น มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนไข้ หรือว่าคนที่ต้องการตรวจ check up สุขภาพ หรือว่ามีข้อดีอะไรสำหรับการให้บริการของประชาชื่น
ครับผมก็ศูนย์ประชาชื่น MRI นะครับก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ ได้รับความไว้วางใจจากแพทย์แล้วก็จากผู้ป่วยนะครับจากบุคคลทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีหลายสาขาทั่วครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคปัจจุบันเรามีสาขาอยู่ประมาณสักยี่สิบเจ็ดสาขามาปรึกษาแล้วก็สามารถนัดตรวจ
ค่ะ
ทั้งในระบบปกติแล้วก็ระบบออนไลน์
ค่ะ
นะครับมีเจ้าหน้าที่ระบบออนไลน์ที่จะให้คำปรึกษามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะให้ให้ความรู้ให้คำแนะนำที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าหลายเคสที่ อาจารย์ให้คำปรึกษาผู้ป่วยนะครับก็ไม่ได้ทำ MRI ทุกเคสนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาคือ MRI อาจจะไม่เหมาะกับเขาก็มีนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาที่เหมาะสมกับคนไข้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ขออีกคำถามหนึ่งนะคะ หลายท่านคงอยากทราบนะคะ ตอบไม่ได้ไม่เป็นไร ค่าใช้จ่ายในการตรวจ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเวลาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ก็หลักหมื่น บางทีก็หลายหมื่นด้วย ที่ประชาชื่นราคาเป็นยังไงคะ
ค่าใช้จ่ายในการตรวจ MRI ก็ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าก็เราก็จะ อิงอ้างอิงกับราคาของกรมบัญชีกลาง
ค่ะ
ที่ประกาศใช้ในระบบราชการนะครับ
ค่ะ
ราคาก็จะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็
อืม
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า เราไม่ได้ที่จะ เพิ่มราคาราคานี้เราใช้บางราคานี้ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแป แปดสิบแปด
แต่เห็นบางบางบางการตรวจบาง ราคา เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ก็ก็มีครับก็มีแล้วแต่แล้วแต่การตรวจนะครับทีนี้การตรวจมันก็จะมีหลายหลายเนาะถ้าตรวจส่วนเดียวตรวจสองส่วนตรวจ
ค่ะ อ๋อ
ตรวจหลายส่วนนะครับก็ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างนะครับตามตามเหตุปัจจัย
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะให้ดีก็โทรศัพท์สอบถามดีกว่าว่ามีอาการแบบไหนต้องการตรวจตรงไหนราคาเท่าไหร่ตอนนี้มีการจองการตรวจแบบออนไลน์ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้นะคะว่าจะติดต่อได้ยังไงวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สุภาพเป็นอย่างยิ่งเลยที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราโอกาสหน้าให้อาจารย์พาไปเยี่ยมชม
ใช่ครับใช่ครับ ก็มีครับ ใช่ครับ ยินดีครับ
ถึงอุโมงค์ถึงเครื่อง MRI เลยแล้วกันนะคะ
ยินดีครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะอาจารย์สุภาพเงินถมค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับ Hotline สายสุขภาพนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ